สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อยค่ะ
ครูมุกนะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ
วันนี้วันอะไรคะครูมุก
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
วันนี้วันจันทร์
วันหวยออก
<laughs> อ๋อวันหวยออกที่16 <laughs> ซื้ออะไร
วันที่16นะคะ
<laughs> เออ ครู
เราเรียนถึงหน่วยที่เท่าไหร่คะเด็ก
หน่วยที่
ๆ เรียนถึงหน่วยที่เท่าไหร่แล้วคะ
อ่า
หน่วยที่ 4
หน่วยที่สี่ทำเสร็จหรือยังคะ
ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่า เด็กๆบางคนอาจจะทำเสร็จนะทำเร็วเนาะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
บาง
ขยันขยันทำ
คนนี่เขียน
อืม
เสร็จแล้วตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แต่ก็ดูคลิปไปด้วยนะคะเด็ก
อืมอืม
ๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ในหน่วยที่5นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กสาระที่ควรรู้นะคะ
อ่า
หน่วยที่5ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ
เรื่องที่หนึ่งนะคะตามองเห็นนะคะ อ่า
ประสาทสัมผัสทั้ง5มีอะไรบ้างคะครูน้อย
ก็มีมือ มีตา
มีมือ
มีปาก
มีตา
จมูก ลิ้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไว้สัมผัสรสใช่ไหมคะ
ลิ้นเอาไว้สัมผัสรสใช่ไหมคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่ากายสัมผัสตาก็มีไว้สัมผัสกับสิ่งต่างๆไว้มองใช่ไหมคะ
อืม มองสัมผัสได้
จมูก ก็ได้กลิ่นใช่ไหมคะ
สัมผัสกลิ่น
ลิ้นรับรส จมูกไว้สูดดมไว้หายใจ แล้วก็กายผิวหนังรับรู้สิ่งต่างๆที่มากระทบร่างกายของเรานะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ
เอาไหมคะ
ให้เด็กพร้อมแล้ว เปิดไปรอคุณครูนะคะ หน้าที่เท่าไหร่คะคุณน้อย
เอ๊ะเดี๋ยวครูมุกเรา
ค่ะ
ต้องนั่นไหม ต้อง พูดถึงมีเด็กใครสนใจจะมาเรียน ในห้องไหมหรือยังไง ต้องถามไหม
ยังก็ได้ค่ะ ลงไลน์ก็ได้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวค่อยลงไลน์เนาะแล้วค่อยปรึกษากันอืม
ให้เด็กพร้อมแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่ 33 เลยเนาะ
อืมโอเคค่ะเปิดไปหน้าที่ 33
หน่วยที่ 5 เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 33 หรือยังคะ
มีเลขสามกับเลขสามนะคะ
จะเห็น หน่วยที่ 5 นะคะ
33
ประสาทสัมผัสเรื่องที่ 1 ตามองเห็น
ค่ะ
เด็กๆลองมองดูสิคะ เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ย
ขีดกากบาททับ
กากบาททับอักษร J ที่ซ่อนอยู่ในภาพใช่ไหมคะมันจะเป็นภาพโต๊ะเก้าอี้
ค่ะ มีกี่ตัวคะคุณมุก
มี 5 ตัวที่ซ่อนอยู่ในนี้
อ่าเขา ให้กาห้าตัวนะคะ
อักษร J เด็กๆรู้จักอักษร J หรือยังคะ
เจเล็กนะคะอันนี้เจเล็กนะคะ
J เล็ก จะเป็นตัว ตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ่านคำศัพท์ก่อนไหมคะค่อยเขียน
J
ให้หาก่อนแล้วค่อยมาเขียนตัว J ตรงนี้
ค่ะ
โอเค
จะอ่านคำศัพท์ก่อนก็ได้นะคะ ชี้ไปที่คำศัพท์ J ค่ะ
J เจ
J เจ
A
A
แอ
R
R เจ
เจจา
เจจ้าแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าโอ่งนะคะ
แปลว่าโอ่งถ้าเหยือกแปลว่าเหยือกไหม
ถ้าเหยือกนี้คือจัก
จักแปลว่าเหยือกนะคะ
เจอจักเหยือกจาจะเป็นโอ่ง
ทีนี้หาได้หาตัว J เล็กอยู่ใน
หาตัว J เล็กนะคะ
ที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้นะคะ
ตัวเล็กจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะตัว
อยู่ตรงไหนบ้างคะใช่
J นี่ ที่ซ่อนอยู่ในภาพ
ในภาพห้
ห้องที่อยู่กับตัวเก้าอี้นะคะมีจำนวน 5 ตัว
องครัวนี่แหละ
เด็กๆมองเห็นเด็กๆเห็นหรือยังคะหนูเห็นแล้วนะ
อุ้ยเห็นตรง เหยือกอ่ะ
เห็นตรงเหยือก
เห็นตรงเหยือกก็กานะคะเห็นตรงไหนอีกคะ
ตรงไหนอีกคะ ตรงโอ่ง
โอ่ง โอ่งมีกี่
ที่เหลือเด็กๆลองหาด้วยตัวเองนะคะต้องได้5ตัวเท่านั้นนะคะถ้าสมมติว่ากาได้3แสดงว่ายังหาไม่หมดต้องได้5ตัว
อันนี้ได้
นะคะ
ทีนี้คุณครูจะพามาเขียนตัว J นะคะตัว J เล็กเขียนไง
วิธีเขียนก็คือ
มันจะ มี
ให้เด็กๆลากลงมานะคะลากเส้นตรงลงมาโค้งไปข้างหน้า
รากตรงลงมานะคะแล้วก็โค้งไปข้างหน้านิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วข้างบนจะมี
ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองก็คือจุด
จุด
ต้องมีจุดนะคะถ้า J ใหญ่ไม่มีจุดนะ
ง่ายมากเลย
J ใหญ่จะขีดมาตรงนี้ใช่ไหมคะตรงมาแล้วก็โค้งมาแต่ถ้าเป็น
ค่ะ ตัวนี้จะเป็น J ใหญ่
J เล็กก็โค้งมานิดนึงใส่จุด เด็กๆเราฝึกเขียนตามรอยประแล้วก็ฝึกเขียนเองด้วยก็ได้นะคะง่ายๆนะคะ
ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะเด็กๆมีเลข3กับเลข4นะคะ ยังอยู่ในหน่วยที่5ประสาทสัมผัส
เรื่องที่สองค่ะ
ทาง5
หูได้ยิน
เรื่องที่ 2หูได้ยินได้ยินเสียงอะไรคะเด็กๆได้ยินเสียงต่างๆใช่ไหมคะ วันนี้ เราจะมาช่วยกัน นับจำนวนแล้วขีดกากบาทจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะ
ข้อที่หนึ่งค่ะ มีช่องสีฟ้า แล้วก็สีฟ้า
จะมีนก2ช่องนะคะเขาจะให้เด็กนับแล้วกากบาททับ ภาพที่มีจำนวนมากกว่า
นับก่อนแล้วจะได้เขียนลงด้วยนะจะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้วมันมากน้อยกว่ากันยังไงโอเคนะ
ได้ค่ะ
นับค่ะนับพร้อมยังคะ
1 2 3 1 2 3 4 5 6
2 3 4 5 6 7 8
7 8 9 10 11 12 13
9 10 12 13 13มีเลขอะไรกับเลขอะไร
13มีเลข1ค่ะ
มีเลขหนึ่งเลขหนึ่งเขียนอยู่ข้างหน้าเลขสามอยู่ข้างหลังเขียนไว้ก่อนนะกันลืมนะ ก็เขียนไว้ด้วยฝึกเขียนด้วยนะคะ
ต่อไปค่ะช่องที่2 ค่ะ 1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
7 8 9 10 11 12 13 14 15
มีเท่าไหร่15มีเลขอะไรคะ
มีเลข 1 กับเลข 5นะคะ
เลข 1อยู่ข้างหน้าเลข5 อยู่ ข้างหลังเด็กๆฝึกเขียนตัวเลขไปด้วยก็ดีนะคะเพราะจะได้เขียนลงจะได้ไม่ลืมแล้วเอานับอันไหนได้เยอะ
กาช่องใหญ่ก็ได้ก็เลยค่ะคุณน้อยกาภาพไปเลยค่ะ
อันไหนได้น้อย ค่ะช่อง ภาพเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กๆคิดว่าอันไหนเยอะกว่ากันคะ
ระหว่างนก13ตัวใช่ไหมคะช่องที่ 1
ดูเป็นแถวก็ได้นี่
กับนก 15 ตัว
ไอช่องที่ 1 มีนก1 2 2แถวกับอีกครึ่งหนึ่งแต่อันด้านนี้เต็มไหม 1 2 3
แถวที่1 มันเท่ากัน แถวที่2มันก็เท่ากันแต่ว่าแถวที่3
นี่ เป็นไงคะ
ทางเลข13มันจะมีน้อยกว่า
อันนี้มีอยู่ 1 2 3มากกว่า3 1 2 3 4 5แสดงว่า13 15อันไหนเยอะคะ มองด้วยตาก็รู้แล้วสัมผัสด้วยตาใช่ไหมคะ
15 ค่ะ
มองปุ๊บ5 15แล้วก็กามากาใหญ่ๆให้เห็นเลยนะคะ
ต่อไปค่ะดูกล่องค่ะ
ดูกล่องนะคะจะทำให้ดูอย่างสอง
แต่ที่จริงเราสามารถสมมุติว่าเป็น
ให้
วัสดุที่เท่ากันใช่ไหมคะสิ่งต่างๆที่เท่ากันใช่ไหมคะเราสามารถเปรียบเทียบได้นะคะเด็ก
ค่ะ เปรียบเทียบเห็นไหมคะมอง
เปรียบเทียบว่าอันไหนมันมากกว่าน้อยกว่าถ้าไม่แน่ใจคือ
ให้นับใช่ค่ะ
นับใช่ไหมคะ เรามาดูกล่องค่ะเพื่อความชัวร์ก็ต้องนับใช่ไหมคะ
1 2 3 4
1 2 3 4 5 6
5 6 7
7 8 9 10 11 12 13 14
8 11 12 13 14 14เด็กๆกลัวลืมเขียนไว้เลย14ตรง
ถ้าเราเขียนไว้นี่คือเราจะจำได้จะรู้ว่ามันมีเท่าไหร่
จะรู้ จำได้ จำนวนถ้ามองแล้วไม
ถ้าเราไม่เขียนก็คือเราจะลืมว่าเรานับแล้วได้เท่าไหร่นะคะ
่ทราบนะคะ เราจะได้ รู้ตัวเลขด้วยว่าอ๋ออันนี้มันจำนวนมากเท่ากว่า จำนวนน้อยอันนี้น้อยกว่าอันนี้มากกว่านะคะจะรู้ นับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
6 7 8 9 10 11 11
12นะคะคุณน้อย
12
ค่ะ
12เลข1กับเลข2นะคะ ทีนี้เด็กดูว่า14อันนี้14อันนี้12มองด้วยตาก็ได้นะคะดูเป็นแถวนะคะ อันนี้เต็มแถวอันนี้ก็เต็มแถวอันนี้ล่ะมีแค่2อันนี้1 2 3 4ไม่เต็มแถวเหมือนกัน อันนี้จะเยอะกว่าใช่ไหมคะถ้าอันไหนเยอะกว่าก็กามา
ใช่ค่ะ
ส่วนข้อ3จะให้เด็กๆลองทำเองนะคะลองทำดูฝึกนับนะคะแล้วก็เขียนลงนะคะเขียนได้นะคะ
ลองนับนะคะ นับเสร็จแล้วก็เขียนจำนวนลงแล้วเปรียบเทียบว่า ระหว่าง สุนัขช่องที่1กับสุนัขช่องที่2อันไหนมากกว่านะคะ
ต่อไปหน้าที่
35นะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกที่เป็นภาพพับตัดของภาพที่กำหนดให้
ที่กำหนดให้นะคะ
ก็คือครึ่งหนึ่งของภาพที่เขา
ครึ่งหนึ่งของ
กำหนดให้นะคะ
ขวดนี้นะคะ
เขาจะให้พับเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วมาดูว่าถ้าเป็นครึ่งหนึ่งของขวดเนี่ย
เด็กๆ
ข้อที่1เป็นรูปขวดใช่ไหมคะ
จะเป็นลักษณะของอะไร ลักษณะของ ภาพในข้อกอไก่ขอไข่หรือคอควายเด็กๆก็ลองดู
ที่เป็นภาพครึ่งหนึ่งภาพ
ภาพครึ่งหนึ่ง
ตัดครึ่งหนึ่งของขวด
เด็กๆก็ลองเอา กระดาษแผ่นอะไรก็ได้นะคะมาใส่ตรงครึ่งปิดทับครึ่งหนึ่งก็จะมองเห็นนะคะว่า
ปิดทับให้ครึ่งหนึ่งนะคะ
มันสมควรจะเป็นภาพกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายนะคะ
มันเหมือนข้อไหน
ภาพกอไก่อันแรกเป็นยังไงคะ
เหมือนไหมคะเป็นกลมๆ
เหมือนไหม
ไม่เหมือนนะคะขวดมันจะมีปากยาวๆขึ้นไปใช่ไหมคะ
ไม่เหมือน
ต่อไปข้อขอไข่
รูปทรงไม่เหมือนขอไข่ค่ะดูสิเหมือนไหมคะครึ่งหนึ่งมีขวด
เหมือนนะคะ
เหมือนใช่ไหมคะเอาคอควายสิคะ
มาดูคอควายเปรียบเทียบกันค่ะ คอควายไม่เหมือนเลยค่ะ
ไม่มีคอเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรากาอะไรคะ
กาขอไข่
ขอไข่นะคะ
ที่เหมือน
ที่เหมือนนะคะ
ต่อไปข้อที่2 รูปอะไรคะ อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้า เป็นรูป
รูปแกะ
แก้วน้ำใช่ไหมคะ
เป็นแก้วทรงกาแฟ เป็นอะไรคะ
<laughs> เป็นแก้ว
เคยเป็นรูปทรงกาแฟทรงอะไร ทรงกาแฟ
<laughs> เด็กลองมา ทำให้มันเหลือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ลองทับ
มันจะเหมือนกับภาพข้อไหน
ทับไว้ เท่าไหร่คะกอไก่ขอไข่หรือคอควายดูลักษณะของเขาด้วยนะคะมีหูเหี้ยวมีรูปทรง
มีหู
คล้ายกันไหมหรือว่าหูตรงในหูมีอะไร
รูปทรงคล้ายๆสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ดูกอไก่เหมือนไหมคะ มีรูปหูขอไข่เป็นไงคะมีหูเหมือนกันแต่ตรงข้างในเป็นไงคะให้สังเกตนะคะมีตุ่มขึ้นมาอีก
ดูขอไข่ หรือว่าเป็นคอควายคะ
คอควายก็จะเป็นไงคะลักษณะ
คอควาย มันจะกลมๆอ้วนๆหน่อย
กลมอ้วนๆหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเรากาข้อไหนคะ
คอครูมุกว่ากอไก่นะคะ
อันนี้ก็กากอไก่มา
ต่อไปข้อที่3 ในกรอบสี่เหลี่ยมสีส้มใช่ไหมคะ มันจะเป็นรูป
เด็กๆก็ ง่ายนะคะเนี่ยเอาข้ามไปปิดจะรู้เลยว่ามันเป็น
แจกันใช่ไหมคะ ถ้าพับตัด
ครึ่งหนึ่งของอะไร
ครึ่งหนึ่ง มันจะเหมือนข้อไหนคะเด็กๆ กอไก่ขอไข่หรือคอควายคะ
ให้เด็กๆไปลองฝึกไหมคุณมุก
ลองฝึกทำนะคะ
ลองฝึกทำนะคะ
แล้วข้อที่ 4
ใช้ เราจะใช้สมองไม่คิดอะไรนะ
ข้อที่ 4 ก็ลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ 2 ข้อนะคะเด็กๆ
ก็อย่า